สวัสดีค่ะ FC เพื่อไทย วันนี้จะมาขอบคุณ FC คนหนึ่งนะคะ ที่เขามาเล่าเรื่องว่าครอบครัวเขานะใช้สิทธิ์ 30 บาท รักษาทุกโรคเป็นโครงการที่ดีนะคะ ก็คือเป็นโครงการของดร.ทักษิณอดีตนายกทักษิณชินวัตรนั่นเอง และก็ต่อเนื่องมาถึง ยุคของ นายกแพทองธารชินวัตรนะคะ นายกแพทองธารชินวัตรว่า เป็นโครงการที่เราไม่มีวันหยุดเคลมค่ะ เพราะทุกวันนี้โครงการนี้ก็ยังอยู่ และก็มีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปของนายกอิงว่า เนี่ย พ่อเขาน่ะเป็นมะเร็ง3ชนิด ถ้าจ่ายจริงอ่ะต้องจ่ายต้อง2 ล้าน ค่ารักษาค่าพยาบาลค่ายาอะไรก็แล้วแต่ต้องจ่าย2 ล้าน แต่อันนี้เขาจ่ายแค่พยาบาลพิเศษกับห้องพิเศษเท่านั้นแค่ 48,000 บาทจาก2,48,000นะคะ ถ้าไม่มีโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคของอดีตนายกทักษิณและต่อมาถึง นายก แพทองธาร จะต้องเสียต้อง2 ล้านเลยนะคะ มันดีขนาดไหนล่ะคะ อยากจะบอกไว้